ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ กับลาวพัฒนาเนาะค่ะ หลังจากที่วันศุกร์แอดบ่ได้เฮ็ดลงเนาะค่ะ เนื่องจากว่าสูตรเฮาหลุดหลายสูตรเนาะพี่น้องเนาะค่ะ กะ มื้อนี้เนาะค่ะแอดเข้าไปเปิดในเล่มกะบ่ได้หลุดหมดซะทีเดียวเนาะค่ะก็ยังพอมีสูตรเดินแน่อยู่เนาะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นสูตรใหม่ ที่เอามาใส่เนาะค่ะ แต่แอดบ่ได้คัดสถิติลงให้พี่น้องว่าจะคัดออกมาให้ แต่บ่ได้คัดเนาะค่ะ ขอเวลา เอาเป็นรอบหน้าเนาะค่ะ เอาเป็นรอบหน้า มื้อนี้สถิติใส่มือแรกอยู่ค่ะ ถ้ามีเวลาพอแล้วแอดจะไปคัดเนาะค่ะ ไปคัดหมู่ที่ใส่มื้อนี้สูตรเดินมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้หมดเลยเนาะค่ะ อันนี้จะเอาเป็นชุด เต็มลงให้ซะก่อน เนาะค่ะ ชุดเต็มแล้วก็10หน่วยล่างเนาะค่ะ เลขบนพักไว้ซะก่อน ไปที่ละสเต็ปเนาะพี่น้องเนาะค่ะ คลิปนี้แอดจะลง10หน่วยล่างแล้วก็ชุดเต็มทีเดียวเลยเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งคำเตือนกันเลยค่ะพี่น้อง ค่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ อาจจะไปไวๆจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ เหลืออยู่ประมาณ <coughs> ขออภัยค่ะ 6สูตรหรือ7สูตรอยู่ค่ะ สูตรเก่าเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้หลายเนาะพี่น้องเนาะสูตรมันก็มีทั้งเดินและก็หลุดเนาะค่ะ ก็ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ถ้าหากสามารถเฮ็ดได้แอดก็อยากให้มันเข้าทุกมื้อพุ่นล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่า มันก็ด้วยเหตุด้วยปัจจัยเนาะค่ะเฮาสิเอาให้มันเข้าเป๊ะๆมันก็ แอดก็บ่ได้เก่ง <laughs> บ่ได้เก่งปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษพี่น้อง หลายๆเนาะค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ มันจะเป็นชุด10หน่วยล่าง2ชุดเนาะค่ะแล้วก็ชุดเต็มเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปดูชุดแรกก่อน อันนี้เป็นชุดเก่าอยู่ค่ะ ที่ยังเดินอยู่ในเล่มนะคะ ยังเดินในเล่ม มื้อนั้นเปิดขามเนาะค่ะ ก็เลยบ่เห็นว่าสูตรที่เดิน เนื่องจากว่าสูตรมันหลายเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยเปิดขาม ก็เลยบ่รู้ว่าสูตรที่ยังเดินกะพอมีอยู่เนาะค่ะ ค่ะไปเบิ่ง นะคะ ขยายนิดนึงก่อนเนาะค่ะ10หน่วยล่างลาวพัฒนาค่ะ โอเคแล้วเนาะพี่น้อง เนื่องจากว่าแอดเองกับบ่เก่งทั้งโทรศัพท์ปานใดถ้าผิดก็แม่นผิดตอนคัดเด้อค่ะฟ้าวเนาะค่ะ เพราะว่า บ่น่าจะข้ามงวดดอกตี้เนาะ0496008496ค่ะ ข้างมือแรกได้ 824เข้าที่เลข4ล่างที่หลักหน่วยเนาะค่ะ งวดถัดมา046เข้าที่96ที่หลักหน่วย อันนี้10หน่วยเด้อค่ะ งวดถัดมา602เข้าที่เลข00ก็เข้าที่หลักหน่วย นะคะอาจเป็นสูตร10หน่วยแต่ก่อนหน้านั้นมันเดินอยู่10นะคะสถิติมันในเล่มเนาะต่อมามันมาเดินอยู่หน่วยเนาะค่ะ พี่น้องก็จับเทียบเอาเด้อค่ะว่าตัวเลขมันจะเดินไปท่าใดเนาะค่ะ เบิ่งกับช่องใหญ่ๆงวดถัดมา824มาเทิง8มาเทิง4งวดก่อนหนุนเนาะค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะ268เข้าที่96เป็นเลข6ที่เขาหลักหน่วยเนาะค่ะคันสินับมาแล้วคันแอดบอกเอาเลข8ลงก็คือเลข4เขาอยู่ที่หลักหน่วยเดินยาวอยู่แต่ก่อนหน้านี้เป็นสูตรหลัก10เนาะค่ะ บัดนี้พ่อมาเดิน อันนี้แอดก็เลยปรับเป็น10หน่วยเลยเนาะค่ะ เพื่อว่าเป็นการเสียโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ วันนี้ทำแล้วได้824มีวิธีทำออกมาให้ด้วยเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างเนาะค่ะ หลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้งได้เท่าไหร่บวก842สูตรก็เดินบ่โดนเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็หลุดแต่อันนี้เป็นสูตรเก่าอยู่คือมือแรกนี่เอาโอกาสเสี่ยงที่จะหลุดกะ 100% พุ่นละเพราะว่ามันเดินหลายมือแล้วไอ้พี่น้องประมาณเปอร์เซ็นต์ตัวเลขเอาว่าจะจับต่อได้บ่เนาะค่ะ แอดเบาให้ฟังเอาความจริงลงเบาเลยเนาะค่ะทุกสูตรมีเข้ามีหลุด แม่นมันจะเดินต่อกันมา4-5งวดก็สร้างมือแรงใช่ว่ามันจะบ่หลุดเด้อค่ะพี่น้องให้ใส่วิจารณญาณหลายๆเนาะค่ะเนาะค่ะ2บวกกัน2ครั้งได้4 6บวกกัน1ครั้ง6ก็ได้6 6บวก4ได้10 10คือ0บวก8คงที่ได้8 8บวก4คงที่ได้12 2บวก2คงที่ได้เลข4ที่มาของ824เด้อค่ะพี่น้อง ที่สูตร10หน่วยแต่ค่อนข้างจะเดินหน่วยต่อกันมาหางวดเนาะค่ะ หามือนะคะ ไปดูสูตรนี้กันเลยเนาะค่ะสูตรนี้ก็10หน่วยเหมือนกันเนาะค่ะจะสเต็ปของการเดินของเขาเจ้าขั้นตอนการเดินนี่เขาจะเดินที่หน่วยหรือ10เบิ่งกันเลยค่ะ4 6 7เข้าที่04มาแล้วที่หลักหน่วยล่าง4 6 7มาที่เลข6 9 6 8 0 1มาแล้วที่เลข0หลักหน่วยอีกนะคะ801ที่นี่ไปหลัก10ได้ป่ะเนี่ย8 4เนาะค่ะ6 8 9มาด้วยกันที่9และ6เนาะค่ะ ไปทั้ง10ทั้งหน่วยพี่น้อง สูตรที่ ปักหลัก แอดว่ามันคุ้มยาก <laughs> เนาะค่ะหลุดง่ายก็คือสูตรลาวพัฒนา วันนี้ทำแล้วได้2 4 5เนาะค่ะ ชนกันสิมาบ่ หรือเลขสิเบิ่นบ่มื้อนี้เนาะค่ะ หลัก10บนบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้งได้เท่าไหร่ตั้งแล้วก็บวก2และ1 9บวกกัน2ครั้ง9 2 18ตั้ง8 2บวกกัน2ครั้ง2 2เป็น4 4บวก8ได้12ตั้ง2 2บวก2คงที่ได้4 4บวก1คงที่ได้5ที่มาของ2 4 5ที่สูตรนี้ ชนกันที่เลข2และเลข4เนาะค่ะ มันเงื่งพี่น้องกระดาษมันบางเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ ที่10หน่วยล่าง10หน่วยล่างลาวพัฒนาชุดที่1เนาะค่ะ มันจะได้เพราะ จะเบิดเวลาก่อนบ่นี่พี่น้องนะคะ ชุดที่1ไปดูชุดที่2กันเลยพุ่นน่ะ8นาทีแล้วค่ะพี่น้องมันไว โฟกัสให้พี่น้องตามสูตรนี้เด้อค่ะนี่ผู้มักบอเนาะค่ะ สูตรนี้เดินยาวมากนะคะ10หน่วยล่าง493เข้าที่เลข4ไปไวเนาะพี่น้องเวลาหลาย เบิดหลายแล้ว382เข้าที่48ถ้าพิษก็พิษตอนคัดนี่แหละแอดฟาว ย่านมันบ่ทัน271เข้าที่เลข28 059แต่เฮาเป๊ะอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าแอดก็ ทวนหลายรอบอยู่เนาะค่ะ615เข้าที่เลข6 160เข้าที่เลข0 493เข้าที่เลข4 493อีกครั้งเข้าที่เลข9ของงวดที่แล้วเนาะค่ะ ที่ออก96อย่าคุยกันเด้อค่ะลูกเดี๋ยวน้องตื่น เลี้ยงร้านหน่อยน้ำค่ะ ร้านหน่อยอยู่เฮียนเปิดปิดเทอมอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยให้กวยไว้ท่าเฮ็ดหลายแนวพี่น้อง นะคะโอกาสที่เฮาจะหา หยิบจับสิ่งใดใดได้ตื้มกันอย่างละเล็กละน้อยเฮาก็ต้องเฮ็ดไปเนาะค่ะ ปัญหาของมันคือตรงนั้นค่ะบ่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นเนาะค่ะสโลแกน ค่ะวิธีทำให้พร้อม หลัก10บนคือ9โอ้ยหลัก10ล่างคือ9หลักหน่วยล่างคือ6บวกกันเนาะค่ะ บวกกันเลยพี่น้อง9บวกกัน1ครั้งได้9 6บวกกัน3ครั้ง6 3 18 8บวก9ได้17เอาไปได้7 7บวก4คงที่ได้11คือ1 1บวก5คงที่ได้6 6บวก4คงที่ได้0ที่มาของ160เนาะค่ะ สูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะค่ะไปสูตรที่2กันเลยเนาะค่ะ อันนี้ลงมาอยู่ที่04แล้วค่ะพี่น้องมาท่านโดน ค่ะ4กับ5เข้าที่เลข4 8กับ9เข้าที่เลข9 9กับ0เข้าที่เลข0มันเบิ่นมานำกันเนาะ4กับ5เข้าที่เลข4ค่ะ งวดที่แล้ว6กับ7เข้าที่เลข6เนาะค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยเนาะค่ะ ตั้ง6ตัวเลยค่ะพี่น้องเอาหลัก10แล้วก็หลักหน่วยล่างบวกกันได้เท่าไหร่บวก4บวก1คงที่เนาะ9บวก6ได้15 5บวก4คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10คือ0ได้9กับ0ก็คือสูตรนี้เนาะค่ะ นี่พี่น้อง ประกบกันเข่างวดที่แล้วกับเข่า96เนาะค่ะ งวดทัดขึ้นไปชนกันที่เลข4งวดทัดขึ้นไปก็ได้ประกบได้ที่00งวดทัดขึ้นไปก็ได้96งวดทัดขึ้นไปก็ได้04อยู่ค่ะ งวดนี้วันนี้จะเบิ้ลที่00อีกไหมพี่น้อง91 96 90 01 06และก็00บ่ค่ะเอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ กระดาษเงื่องเนาะพี่น้องมันบางเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อ กสิบ่ได้เต็มปานใดดอกเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะชุดนี้10หน่วยล่าง นะคะ เดี๋ยวเอาชุดเต็มมาลงเลยเนาะค่ะใส่ชุดเต็มไปเลยพี่น้อง เนื่องจากเวลาเขามีจำกัดเนาะพี่น้องก็แคปเอาเด้อค่ะ ไปดูที่ของเซียนสารคามก่อนเนาะค่ะ ของเซียนสารคามวางเลข เด่นที่9กับ4เนาะค่ะพี่น้อง9กับ4จับคู่95 96 45 46 3ตัวหางเดียวคือ794เนาะค่ะ แนวทางกับมีเขาไม่หลุดเนาะค่ะพี่น้องไปดูของน้องต้าค่ะ ของน้องต้าวันนี้วิ่งรูดที่1กับ2 18 19 10 28 29 20 3ตัวหางเดียวคือ1 2 4เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้พี่น้องแคปเอา3เซียนเนาะค่ะ ค่ะไปดูที่ของแอดจิตก่อนเนาะค่ะอันนี้ของแอดเนาะค่ะ งวดที่แล้วไม่มีตัวอย่างแนวทางให้ดูเนาะค่ะสถิติเนาะ ค่ะมื้อนี้ติดบลบนล่าง890ของแอดเองเนาะค่ะ ของ FC 123มื้อนี้เป็นตะวินกันออกบ่พี่น้องวิ่งรูด0กับ8เนาะค่ะแอดจับ0กับ8 05 09 85 89 3ตัวหางเดียวคือ802เนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะเดี๋ยวแอดจะว่างตัวเลขเลี่ยงกันก่อนเนาะค่ะ สามเซียนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาสามเซียนชุดเต็มค่ะพี่น้องคะ ขอให้เฮงให้ปังเด้อพี่น้องมื้อนี้ ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 14 เนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปพี่น้องแคปได้ไปค่ะ แคปเอาเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สาก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ